สรุปนะฮะ สรุปนะครับพี่น้องครับบุกรุกครับมีผู้บุกรุกชัดเจนครับ มีการตัดต้นไม้นะครับมีการเผาตอ มีการแผ้วถางนะครับนะครับ นะครับ <coughs> หมุนนอนราบหน้าปกไม่มีที่ครับอะไรวะ เดี๋ยวนะ เลยวันนี้สัญญาจะดับบ่พี่ เอาละจอดก่อนได้ไหม พี่ไปหน้าหน่อยตรงอนามัยโรงเรียนนะเดี๋ยวขออนุญาตจอดรถแป๊บนึงปล่อยพวกเขาไปก่อนเลยพี่ ปล่อยเขาไปก่อนเลยไปรอที่เต่างอย นะ ให้เขาไปก่อนเลยไปเลยไปรอที่เต่างอยพี่โทรบอกมันนะวอไป อ่าเราจอดนี้ ไปเลยไอ้บอกพวกนี้ไปเลยไปเต่างอยเลย ทุกท่านครับผมต้องขอจอดรายงานเพราะเดี๋ยวตรงนี้มันจะสัญญาณขาดอ่ะอยู่นิ่งๆพี่อ่า สรุปเบื้องต้นนะครับมีการเดินจับ จี พี เอส นะฮะนะครับเดินจับ จี พี เอส นะครับในพื้นที่ทั้งหมดที่ผมนำชี้ไม่ใช่นำชี้หรอกอ่าหมายถึงว่า ให้ดูตรงที่ภาพป่าแหว่งแห่งที่สองนะครับ นะครับป่าแหว่งแห่งที่สองเนี่ยนะครับปรากฏว่า ป่าไม้ได้สำรวจเบื้องต้นแล้วนะครับมีการกระทำความผิดเข้าข่าย บุกรุกป่านะครับนะป่าสงวนนะครับ แล้วก็ได้ยินข่าวว่ามีผู้ต้องหา นะครับอยู่สองสามคน นะฮะ พื้นที่ตรงนั้นเป็นพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาตินะครับที่ผมขึ้นไปป่าแหว่งแห่งที่สอง ไม่ได้อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติภูผายนนะครับ นะครับไม่ได้อยู่ในเขตพื้นที่อุทยานแห่งชาติภูผายนนะครับ เพราะฉะนั้น <coughs> เหนื่อยมากทุกท่านยอมรับว่าเหนื่อยจริงๆ เมื่อกี้นี้เกือบมีการวางมวยระหว่างยูทูบเบอร์กับยูทูบเบอร์นะครับนะฮะ นะครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับขอสวัสดีแบบรวมๆเลยนะครับ สรุปแล้วมีคนต้องถูกดำเนินคดีนะครับมีคนต้องถูกดำเนินคดีแน่ๆนะครับเท่าที่ดูนะฮะ เอ่อ เอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะมันมีการบุกรุกแผ้วถางนะครับอันนี้ข้อมูลเนี้ย ฟังมาจากปู่มหามุนีที่เจ้าหน้าที่เขาสรุปเบื้องต้นย้ำ ย้ำแล้วก็ย้ำนะครับ สรุป เบื้องต้นครับ ของช่างวาไม่ต้องเป็นห่วงครับชิวๆนะครับของช่างวาไม่ต้องเป็นห่วงครับชิวๆนะครับ เอ่ออันนี้เดี๋ยวขออนุญาตไม่พูดก่อนนะพี่สรัญญานะ แต่เอาเป็นว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่สรุปเรียบร้อยแล้วนะครับว่ามีการบุกรุกแผ้วถาง ท่านฟังให้เข้าใจก่อน สมมติ ทนายสมเกียรติ ได้สิทธิ์จากกรมป่าไม้ให้ทำกิน สมเกียรติ